สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามทาง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับตัวบาร์ดึงข้อที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ก็ซื้อใน Shopee เวียดนามนะครับ ตัวบาร์เนี่ยก็จะเป็นบาร์แบบที่มันไม่มีเสา ตัวนี้ครับ ก็คือตัวนี้นะเป็นบาร์ที่แบบเราหมุนน่ะ เราหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ยันไว้กับผนัง ทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ตัว ยึดกับฝาผนังเนี่ยเป็นหกเหลี่ยม นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่านี่จะเป็นรุ่นแบบกลมๆ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะมีตัว safety ตัวล็อกมาอีก 1 จุดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใน Shopee เอง ตัวราคาก็จะอยู่ประมาณสัก 200 กว่าบาท ไปจนถึง ไม่เกิน 400 บาทนะครับ ที่เวียดนาม ตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นไซส์ขนาดกลาง ซึ่งวิธีการเลือกไซส์หรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำเอาไว้ในเว็บนะครับ ให้วัดขนาดผนังที่คุณจะไปติดก่อน ตัวนี้ไซส์ขนาดกลาง จะยืดได้ระหว่าง 85 เซนจนถึง 130 เซน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง ตรงส่วนหัวเนี่ยเป็นหกเหลี่ยมเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีตัวบาร์นี้แล้วมีตัวล็อกนิรภัย ลักษณะการใช้งานเราก็ใช้ เดี๋ยวผมจะสาธิตอีกทีหนึ่งนะครับ พอหมุนเสร็จปุ๊บมันก็จะยาวขึ้นแล้วก็ไปค้ำกับกำแพงเอาไว้ นะครับ ใช้งานได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็มาดูกันเลย ซึ่งผมก็ดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างน่าจะใช้ดี เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันว่าติดตั้งยังไงนะครับ ตามมาเลย ก็ผมจะสาธิตการติดตั้งเจ้าบาร์โหนตัวนี้นะครับ อย่างแรกก็คือเอามาวัดกับขอบประตูก่อน แล้วก็หมุน ก็ดูให้มันเท่ากัน พอมันเท่ากันแล้วเนี่ยก็ ทำการบิดนะครับ ค่อยๆหมุนบิดอย่างนี้ บิดให้แน่นเลยนะครับ ก็แล้วแต่กำลังของแต่ละคนนะครับ ว่าจะได้แน่นขนาดไหน อันนี้ผมบิดไม่ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวล็อกนี่ก็จะมีอยู่ 2-3 อันนะครับ ก็คือตรงนี้ อย่างเงี้ยครับ เพื่อกันบาร์มันเลื่อน หันเข้ามาให้แน่น แล้วก็บิด ตรงด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ สองข้าง แล้วก็จะมีตัวล็อกให้เราอยู่ เดี๋ยวผมจะ test เลยนะครับ ว่าโหนได้ไหม อันนี้ผมพยายามกระชากนะครับ ด้วยน้ำหนักตัว ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ผมจะลองโหนดูแล้ว ก็ได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่ร่วงนะ ก็ใช้ได้นะครับ นี่ผมโหนให้ดูเลย ทริคของการโหนบาร์ตัวนี้เนี่ยง่ายๆเลยว่า เราหมุนให้มันแน่นด้านไหนเนี่ย ให้เราโหนอยู่ด้านนั้น ยิ่งโหนมันจะยิ่งแน่นนะครับ ถ้าผมบิดแน่นด้านนี้ เห็นไหมครับ ผมบิดแน่นด้านนี้นะ ผมก็จะโหนอยู่ด้านนี้นะครับ ผมก็จะโหนอยู่ด้านนี้ ถ้าผมกลับมาโหนด้านนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการบิดออก แล้วคุณก็จะร่วงนะครับ ซึ่งไม่ปลอดภัยเลย นะครับทริคง่ายๆก็คือ บิดแน่นด้านไหนให้โหนด้านนั้น บาร์ทุกชนิดนะครับ บิดแน่นด้านไหนให้โหนด้านนั้น ถ้ามาโหนฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะเห็น ทั่วไปที่แบบร่วงกันในคลิปอะครับ น่าจะโหนผิดด้านกันนะครับ หรือว่าบิดไม่แน่นเท่านั้นเองครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับการ รีวิวสั้นๆสำหรับเจ้าบาร์โหนที่เอาไว้ติดในห้องนะครับ ก็ราคาไม่แพงไม่เกิน 400 บาท มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ตัวที่ทำออกมาแพงๆก็มี แต่ว่า จากการที่ผมเข้าไปดูแล้วเนี่ย ตัวที่ผมแนะนำจริงๆก็คือ ตัวที่ ลักษณะตัวจับฝาผนังเนี่ยเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเกาะแน่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะ เป็นแบบมีฝุ่นๆเลย ผมก็บิดเข้าไปแล้วผมก็โหนให้ดูแล้วเห็นไหมครับ ก็ยังอยู่ หวังว่า คลิปรีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับบาร์โหนสำหรับวันนี้ Patapea D.M.S ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ